สวัสดีครับ มูมูหมูแดงคุงนะครับ ในช่วงมูมูชวนดูซีรีส์วายวันนี้มูมูจะมาป้ายยาซีรีส์เรื่องใหม่ ของ GMM ยี่สิบห้า Star in Your Heart ขั้วฟ้าของผม เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องภาคต่อของ Star in My Mind แล้วแต่ดาวที่เพิ่งจบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องต่อ คือเป็นเรื่องที่เล่าถึง พี่ชายของน้องดาวเหนือนะครับ แล้วก็ไปพบเจอกับนายเอก ในที่ห่างไกล เดี๋ยวเรื่องย่อผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ นักแสดงเป็นใครกันบ้าง แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับ นำดัดแปลงมาจากนิยาย เรื่อง Star in My Mind แล้วแต่ดาว Star in Your Heart ขั้วฟ้าของผม ของคุณพีคพีค ได้ผู้กำกับฝีมือดีอย่างคุณนิวศิวัฒน์สวัสดิ์มณีกุลนะครับ โดยค่ายก็คือ GMM ยี่สิบห้า ซีรีส์เรื่องนี้ก็คือหนึ่งในแปดเรื่องที่เปิดตัวไปในงาน GMM ยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะมา รีวิวในส่วนต่างๆของเรื่องนี้กันนะครับ หวังว่า จะชอบซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ไปตามดูกันได้เลย สวัสดีครับ
นักแสดงซีรีส์ขั้วฟ้าของผม Sky in Your Heart เมฆจิรกิจถาวรวงศ์รับบทขั้วฟ้า มาร์คจิรัตนินไตรรัตนยนต์รับบทปริ้น จุงอาเชนไอซึนรับบทคาบคลื่น ดังณัฐชัยบุญประเสริฐรับบทดาวเหนือ อาร์มวีรยุทธ์จันสุขรับบทเมษา ไม้ชินรัตน์สิริพงษ์ชวลิตรับบทเจเจ ท็อปแท็บจิรกิจคูอริยกุลรับบทอู อันนภัทรพัชระชวริตรับบทซินเซีย พิกขิง สุริยะเรศ ยะคะเรศรับบทยะหยาเรื่องนี้จะเป็นการพูดถึงความรักต่างวัย ที่แต่ละตัวละครโดดเด่นด้วยกันทั้งคู่ และโลกได้โคจรให้พวกเขาทั้งสองมาเจอกัน เริ่มเรื่องที่ขั้วฟ้า พระเอก ผู้ชายวัย ยี่สิบเก้า ปีมีอาชีพเป็นหมอหล่อ รวย มีเสน่ห์และเจ้าชู้มากๆขั้วฟ้าเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตในปัจจุบันตามความเป็นจริง ที่ไม่ได้มองหาความรัก และอยากจะจริงจังกับใคร เพราะการได้รักและดูแลน้องชาย ดาวเหนือ ก็มีความสุขจนกระทั่งได้เจอกับปริ้นหรือเจ้าชาย นายเอก ผู้ชายวัย สิบเก้า ปี นักศึกษาคณะอักษรศาสตร์ผู้ชายน่ารักนิสัยดีมีน้ำใจบ้านรวย ปริ้นอยากใช้เวลาช่วงปิดเทอมให้เป็นประโยชน์ ก็เลยตัดสินใจไปเป็นครูอาสาอยู่บนดอย ทำให้ได้เจอกับขั้วฟ้า ผู้ชายที่ต้องมาเป็นหมออาสาเพราะเมาแล้วขับ จนเกิดอุบัติเหตุ และต้องมาบำเพ็ญประโยชน์บนดอย ครั้งแรกที่ขั้วฟ้าได้เจอกับปริ้นก็ตกหลุมรักในทันที เพราะปริ้นเป็นผู้ชายที่น่ารักเหมือนน้องชาย แต่สิ่งที่ทำให้เขาสนใจมากเป็นพิเศษ เพราะนอกจากน่ารักแล้ว ปริ้นยังเป็นผู้ชายดื้อๆจนเขาอยากแกล้งตลอดเวลา ไม่รู้ว่าแกล้งไปแกล้งมายังไง สุดท้ายก็แบ่งใจไปให้ใครไม่ได้อีกแล้ว ซึ่งไม่ใช่แค่ขั้วฟ้าที่ชอบปริ้นฝ่ายเดียว ปริ้นเองก็หวั่นไหวไปกับการจีบของขั้วฟ้าด้วยเช่นกัน และความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ถูกพัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดด เลื่อนขั้นไปถึงมีความลึกซึ้งต่อกัน แม้ยังไม่เคยสารภาพรักต่อกันก็ตาม จนกระทั่งวันหนึ่ง ปริ้นป่วยหนักมาก และต้องมารักษาตัวที่กรุงเทพ ซึ่งปริ้นรู้สึกว่า ไม่รู้จะมีโอกาสได้เจอขั้วฟ้าอีกเมื่อไหร่ เขาเลยสารภาพรักกับขั้วฟ้าไป ในขณะที่ขั้วฟ้าก็สารภาพรักกับปริ้นด้วยเช่นกัน หลังจากวันนั้นทั้งสองก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย ปริ้นกลับมารักษาตัวที่กรุงเทพจนหายดี ซึ่งในระหว่างนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกับขั้วฟ้า ส่วนขั้วฟ้าหลังจากนั้นไม่นานก็กลับมาอยู่กรุงเทพทำงานในโรงพยาบาลและคลินิกของเขาตามเดิม ในระหว่างนั้นก็ตามสืบเรื่องราวของปริ้นไปด้วย แต่มันก็ยากเหลือเกิน เพราะตอนอยู่บนดอย ต่างคนต่างไม่ได้ขอเบอร์กัน และแทบจะไม่ได้รู้เรื่องราวของกันและกันเลย แต่แล้วโลกก็ได้โคจรให้พวกเขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เพราะแฟนของน้องชายของขั้วฟ้าเป็นเพื่อนสนิทของปริ้นทำให้ทั้งสองคนได้เจอกันและเคลียร์ใจกัน รวมถึงเล่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาให้กันและกันฟัง สุดท้ายขั้วฟ้ารู้ว่า คนที่เขารักและอยากจะจริงจังที่สุดในชีวิตก็คือปริ้น คนที่เขาจะข้ามหิมาลัยไปเพื่อเจอกับคนคนเดิม ก็เลยตัดสินใจขอหมั้นกับปริ้นซึ่งปริ้นก็ตอบตกลง และพวกเขาทั้งสองคนก็ได้รักกัน โดยไม่มีปัญหาอะไรจากเพื่อนและครอบครัว เพราะต่างคอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ จนแฮปปี้ เรื่องราวความรักของคนที่ต่างกัน การเจอกันของคนแปลกหน้า ที่จะพาให้หัวใจเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อการต้องขึ้นดอยแบบเฉพาะกิจของหมอขั้วฟ้าทำให้เจอกับปริ้นครูอาสาที่ต่างคนต่างไม่ชอบขี้หน้ากันตั้งแต่แรกเจอ แต่ยิ่งทะเลาะกันเท่าไหร่กลับยิ่งทำให้พวกเขาเข้าใจกันมากขึ้น คนสองคนที่ต่างกัน กับบรรยากาศบนดอยที่แสนจะโรแมนติกและเป็นใจ สุดท้ายแล้ว ความรักครั้งนี้จะดำเนินไปอย่างไร มาร่วมรุ้นไปพร้อมกัน ติดตามชมซีรีส์ขั้วฟ้าของผม Sky in Your Heart ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง GMM ยี่สิบห้า
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม มูมูชวนดูซีรีส์วายกับมูมูหมูแดงคุงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆที่กำลังเอามาลงต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ